มารอบนี้ครับขออนุญาตเป็นงานเพลงนี้ก็แล้วกันครับจากบ้านนาด้วยรักครับเรียนเชิญทีมงานคุณทองใบและก็ทีมงานคุณพิทักษ์กาสาครับ
เอออย่าเผาเด้อนักดนตรีอย่าเผาตีเลยให้พักจังหน่อยเนี่ยเนาะ
เรียนเชิญครับ บ่เอา
โอ้ยข้าพเจ้าก็ไปหลายเติบเนาะ อ่ะหักแพงบางบันเด้อพี่น้องมาแต่ประธานมาแต่นับโปพุ่นเนาะนับโปน้อยเนาะประธานสิทธิ์ อ่าเพิ่นให้เกียรติมาห่วมโอ้ยยกมือบายๆเพิ่นว่าเนาะว่าถ้าเมาเถื่อเพิ่นว่าเนาะอ่ะหักแพงปันก็เบาย่อเพิ่นเนาะกะสั่งปลา หอดใส่ละเบาตัวมันเนาะบ่บางยานี่
ครับเรียนเชิญทีมงานคุณทองใบครับ
เจ้า
และก็ เสียทักเดอร์นะครับช่างไฟฟ้าเฮา
อาเสียทักเสียทักอ่าแล้วก็เบาท้องใบ
รอบนี้เหมามาครับ จัดงานเพลงจากบ้านนาด้วยรักกันเลยกันครับ
เออจากวันหน้าด้วยหักพันบานอ
เออหลังจากปีกันแล้วนะครับเอางานเพลงซึ้งๆซาๆจักหน่อยหนึ่งกันเลยกันครับ
เจ้าซากแสดงว่าอันอันอาเชิญทุกท่านเนาะ อ่ะนักอาจารย์นักห้อง
เรียนเชิญครับ ร่วมแสดงด้วยกันครับกับทีมงานขอนแก่นซาวด์พร้อมด้วยทีมงานตะวันดนตรีครับ
โอบานาบนฟ้าไม่อำนวยโชคไม่ช่วยบ้านนาถึงข้าวละทม แงนมองเบิ่งฟ้า บ้านนาที่เคยชื่นชมบัดนี้บ้านนาละทมคืนคมเพราะความแห้งแล้ง โอบานาน้ำตาแค่ปลอบใจ เร่ร่อนไปจากนาเพราะข้าสิ้นแรงจำใจจากนาจากบ้านนาเพราะความแห้งแล้งเหมือนธรรมชาตินั้นแกล้งหมดแรงแล้วเราชาวนา โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจรจากคอนที่เคยสุขปีปานา แต่อยากจะจากจากไอ้ทุยรวมบ้านนาแต่ข้าจากมาจากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้ชาวนาปีหน้าโชคดี ฟ้าปราณีน้องพี่คอยพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก็ภัยวันไหวโอ้ใจคิดถึงบ้านนา โอบานาปีหน้าโชคดี ฟ้าปราณีน้องพี่คอยพบ กันใหม่ ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไปเห็นคิ้วก็ไม่โอนไหวโอใจคิดถึงบ้านนา
ขอบคุณคุณทองใบครับ และก็เสียพิทักษ์กาสาครับให้เกียรติเรามารอบนี้สี่ร้อยบาทครับ
เจ้าขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้ออาที่มาห่วมอาบุญน้องกบบันเฮาปีนี้เนาะ อ่าทางทีมงานคนแก่นซาวด์เพิ่นว่าบุญเอกบ่ฝันว่าพี่น้องสิมอ่าพี่น้องปองปายว่าสิมาปานนี้เพิ่นว่าเนาะเออบ่ลองเมืองแล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะ อ่าปีนี้ขอขอบคุณใจหลายเนาะกูว่าเก่าอีกที่ปีที่ผ่านมาเนาะอ่าทุกท่านทุกคนที่มาห่วมขอให้ได้บุญได้กุศลทุกคนเด้อขอให้ได้ <laughs> ได้บุญบ่ทุกคนเนาะบ่าวตมวน